ข่าวด่วนครับทุกคน พศนี้แล้วยังมีคนคิดว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้รับมาลัยทิพย์อยู่เหรอครับ จากเหตุการณ์เมื่อคืนนี้นะครับที่อุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยได้มีการลงคลิปวิดีโอไปครับ เกี่ยวกับคนที่มาคอมเมนต์นะครับว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยได้รับมาลัยทิพย์นักร้องมาลัยทิพย์นะครับโอ้โหเราก็เลยกลับมานึกนะว่าพศนี้แล้วเนี่ยคือตั้งแต่ปีปีที่แล้วจนถึงปีนี้ข้ามพศมาเนี่ยยังมีคนคิดแบบนี้อยู่หรือครับเรียกได้ว่าเขาลงข่าวกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วนะว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้รับมาลัยจนสร้างบ้านให้พ่อกับแม่ด้วยเงินสดนะครับคุณไปอยู่ไหนมาก่อนนะครับเรียกได้ว่าอุ้มอิ่มเนี่ยได้ไปดูนะครับอ่า user นี้แล้วเนาะก็ค่อนข้างที่จะเข้าไปป่วนหลายๆช่องเลยนะครับและอุ้มอิ่มคิดว่าไม่น่าจะใช่ เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ไม่น่าจะใช่ เอฟ ซี ของ น้องฮักแพงจริงๆนะครับเหมือนกับว่ามาสร้างความแตกแยกสร้างความเกลียดชังให้กับศิลปินน่ะซึ่งต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งน้องไม่ได้คิดอะไรกับใครเลยนะครับอุ๋งอิ๋งเคยพูดเอาไว้แล้วว่าหนูเนี่ยไม่ขอเป็นที่หนึ่งนะครับก็ยินดีที่มีน้องๆสมาชิกในวงเนี่ยคือเข้ามากันมาช่วยงานกันนั่นเองครับทุกคนน้องคิดแบบนั้นไม่ได้คิดที่จะไปแข่งขันกับใครนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคอมเมนต์ป่วนเนี่ย ก็จะมีไม่กี่ user หรอกนะครับทุกคนที่เข้ามาป่วนแบบนี้สร้างความแตกแยกสร้างความปั่นป่วนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอุ้มอิ่มมองว่ายิ่งมาต่อว่าอุ๋งอิ๋งเออก็ยิ่งมีกระแสคนก็ยิ่งรักอุ๋งอิ๋งมากยิ่งขึ้นนะนะครับยิ่งมาต่อว่าน้องแบบนี้นะครับทำให้อุ๋งอิ๋งเนี่ย ได้รับความเมตตาจากแฟนคลับเพิ่มมากขึ้นอีกต่างหากก็ถือว่าคุณเนี่ยพลาดนะที่มาคอมเมนต์แบบนี้นะครับพลาดแล้วนะทำให้คนทั่วประเทศเนี่ยรักอุ๋งอิ๋งเพิ่มขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการที่จะเม้นเม้นปั่นป่วนเนี่ยมันเป็นดาบสองคมนะครับคุณเนี่ยอาจจะต้องการมาทำลายอุ๋งอิ๋งหนึ่งเลยนะครับว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นนักร้องมาลัยทิพย์ ว่าอ่าเป็น เอฟ ซี อ้างว่าเป็น เอฟ ซี ของน้องฮักแพงนะครับแล้วก็อ้างตัวเองว่าตัวเองเนี่ย ไม่อยากดูอุ๋งอิ๋งใช่ไหมครับแต่มาคอมเมนต์ในคลิปอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็ถือว่ามันเป็นดาบสองคม พลิกวิกฤตเป็นโอกาสยิ่งมาคอมเมนต์แบบนี้คนยิ่งรักอุ๋งอิ๋ง มากยิ่งขึ้น นะครับต้องบอกแบบนี้เลยคนยิ่งรักน้องมากยิ่งขึ้นอุ้มอิ่มได้มีการไปอ่านเนาะคอมเมนต์ในแฟนเพจวันนี้โอ้โหคนมาถล่มคอมเมนต์เยอะมากๆบางคนก็บอกว่า โอ้โหพี่อุ้มอิ่มน้องยิ่งมีดราม่าแบบนี้เกิดขึ้นนะหนูยิ่งรักน้องมากยิ่งขึ้นอีกพร้อมที่จะโอนมาลัยให้กับน้องมากยิ่งขึ้นอีกใช่ไหมครับส่วนตัวอุ้มอิ่มมองว่าน่าจะเป็นคอมเมนต์ปั่นป่วนเนาะแล้วก็พศนี้เนี่ยมันไม่มีใครคิดแบบคิดแบบนี้แล้วครับนอกจากคนที่มาปั่นป่วนเนาะแล้วก็คอมเมนต์แบบนี้อุ้มอิ่มก็ไม่ได้อยากจะมาให้ค่าอะไรทั้งสิ้นครับแต่ว่าคุณเนี่ย นะครับแต่ว่าคุณเนี่ย โอ้โห มาคอมเมนต์เหมือนกับว่าชี้เป้าให้พวกเรานะชี้เป้าให้พวกเรามี มีการพูดถึงอุ๋งอิ๋งมากขึ้น แล้วก็พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เนี่ยแห่เข้ามาปกป้องอุ๋งอิ๋งมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับณตอนนี้ต้องบอกแบบนี้เลยนะครับ ทุกคนก็อุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยโหเป็นกำลังใจให้น้องมากยิ่งขึ้น แล้วก็รักอุ๋งอิ๋งเพิ่มมากขึ้นอีกนะครับทุกคนแล้วก็คอมเมนต์แบบนี้ ไม่ต้องมาบ่อยก็ได้ <laughs> เอายังไงดีทุกคนมาบ่อยก็ดีใช่ไหมมาบ่อยคนยิ่งรักน้องทั่วประเทศ ทุกคนไปดูในแฟนเพจอุ้มอิ่มนะคอมเมนต์แบบยาวมากเป็นกำลังใจให้กับอุ๋งอิ๋ง แล้วก็จะรักอุ๋งอิ๋งแบบนี้ตลอดไป ยิ่งน้องมีดราม่ายิ่งรักน้องมากยิ่งขึ้น นะครับ โอ้โหเป็นอะไรที่นะเป็นวิกฤต <laughs> สร้างวิกฤตให้เป็นโอกาส ยิ่งต่อว่าน้องยิ่ง มีคนรักน้องมากยิ่งขึ้นนะครับทุกคนเนาะก็อ่ะสรุปได้ว่าคนที่มาคอมเมนต์เนี่ยไม่รู้ว่าจะเสียผลประโยชน์หรือเปล่านะใช่ไหมเออนะครับทุกคนในในตอนที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยต้องบอกแบบนี้นะครับว่าเวลาที่เขานับมาลัยในแต่ละครั้งเนาะบางครั้งเนี่ยแม่หน่อยให้แบบว่าเรียกเจ้าหน้าที่ธนาคารมาเลยนะมานับเงินตอนนั้นเลยนะครับแล้วก็จ่ายค่าบ้านตอนนั้นเลยถ้าทุกคนได้ติดตามเนาะเพราะฉะนั้นแล้วไม่มีมาลัยทิพย์แน่นอนรถเนี่ยก็น่าจะใกล้หมดงวดแล้วนะต้องบอกแบบนี้เลยนะครับทุกคนเนาะถ้าถ้าพูดตามหลักอ่ะเออเพราะว่าน้องได้รับมาลัยจริงๆนะครับยืนยันนอนยันว่าแต่ละคืนเนี่ยไม่ได้เอามาลัยแบบว่าอ่ะกลับมาวนใส่อีกรอบกลับมาวนใส่อีกรอบแน่นอนถ้าอย่างอุ้มอิ่มเนี่ยติดตามทุกคลิปเราจะรู้ว่าอ่ะอย่างช่องพ่อการชัยแบบนี้มาลัยเป็นแสนๆแบบนี้ครับทุกคนอุ๋งอิ๋งมี เอฟ ซี พลังเงียบเยอะแล้วก็มี เอฟ ซี แฟนคลับที่รักน้องเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอุ้มอิ่มมองว่าการที่ คนมาบอกแบบนี้ยิ่งทำให้คนคนมาว่าน้องแบบนี้ยิ่งทำให้คนรักน้องมากยิ่งขึ้นแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่บอกว่าเหมือนกับลูกเจ้าของวงนะพ่อโจรับอุ๋งอิ๋งเป็นลูกบุญธรรมแล้วนะไปอยู่ไหนมานะครับ คือพ่อโจเนี่ยพูดตั้งแต่ประกาศบนเวทีแล้วนะว่านี่คือลูกผมลูกบุญธรรมของผมพ่อโจรับเป็นน้องเป็นลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอุ๋งอิ๋งก็คือลูกเจ้าของวงนะครับทุกคนก็ก่อนจะมาคอมเมนต์ก็ศึกษาหาข้อมูลดีๆก่อนจริงๆมิ่มไม่ได้อยากเอามาพูดต่อหรือว่ายังไงมิ่มแค่อยากรู้งงว่า โอ้โหพศนี้แล้วนะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแล้วนะ ยังมีคนคิดแบบนี้อีกหรอ นะครับยังมีคน ไม่รู้อีกหรอหรือว่าปั่นป่วนจริงๆน่าจะปั่นป่วนแหละทุกคนน่าจะรู้อยู่ดีอยู่แก่ใจเต็มอกแหละ นะครับรู้เต็มอกแต่ว่า คงจะอยากมาทำให้ เอฟ ซี ทั้งสองฝั่งเนี่ยตีกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอุ้มมองว่าไม่ใช่ เอฟ ซี น้องฮักแพงแน่นอนเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแหละทุกคนถ้าเป็นศิลปินที่ เรารักเนาะอย่างอย่างเราชอบอุ๋งอิ๋งใช่ไหมเราก็จะไปเม้นไม่ไปเม้นพาดพิงนะว่าเป็น เอฟ ซี อุ๋งอิ๋ง นะครับเราก็จะไปไม่ไปเม้นว่าเป็น เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งไม่ไปแซะไม่ไปอะไรนี้อุ้มมองว่าน่าจะเป็น เอฟ ซี จากฝั่งอื่นหรือว่าจากต่างประเทศอะนะครับที่เขาอาจจะโกรธแค้นเคืองใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ศัตรูแบบสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่แบบว่าอาจตั้งตัวเป็นศัตรูอะไรแบบนี้แล้วก็มาคอมเมนต์ปั่นป่วนนะครับคอมเมนต์ปั่นป่วนให้กับ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะคอมเมนต์ปั่นป่วนให้กับ แต่ละช่องอะเห็นบอกว่า user นี้ไปทุกช่องเลยไม่ใช่เหรอครับใช่ไหม นะครับเพราะฉะนั้นแล้วมี่มองว่าคนน่าจะสแปมเขาเยอะแล้วนะแต่ว่าพวกนี้มันมันมันสแปมแล้วก็แป๊บเดียวก็มาครับทุกคนเดี๋ยวก็สร้างช่องใหม่มาด่าอีกเพราะฉะนั้นแล้วอยู่กับมันให้ได้แล้วก็ใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสอย่างอุ้มเองเนี่ยโอ้โห ใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสนะ มาเม้นแบบนี้อุ๋งอิ๋งยิ่งมีกระแสนะ มาเม้นแบบนี้อุ๋งอิ๋งยิ่งดังนะครับยิ่งมีคนให้มาลัยน้องเยอะนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอ่ามาเม้นบ่อยๆก็ได้นะมาเม้นบ่อยๆก็ได้นะครับก็คือเป็นเป็นดาบสองคมไงเขาตั้งใจจะให้อุ๋งอิ๋งแล้วก็ฮักแพงเนี่ยตีกันแล้วก็ให้คนเข้าใจผิดว่าได้รับมาลัยทิพย์มาด่าอุ๋งอิ๋งนั่นแหละมาทำลายองค์กรแต่ทีนี้ อ่าเรารู้แล้วแหละว่า เอฟ ซี เนี้ยปั่นป่วนนะครับยิ่งมาทำให้อุ๋งอิ๋งมีกระแสมากยิ่งขึ้นเนาะก็เขาอาจจะคิดผิดที่เขามาคอมเมนต์แบบนี้นะครับอุ้มอิ้มไปอ่านคอมเมนต์ก็คืออ่ะบางคนก็บอกว่า ยิ่งน้องมีดราม่ายิ่งรักน้องมากขึ้นทุกวันนะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะเออนะครับนะอ่ะก่อนจากไปคลิปนี้นะครับนะใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้คิดเห็นเหมือนอุ้มอิ้มไหมอ่ะพอสอนนี้ยังมีคนมาเม้นแบบนี้อยู่หรอมันมันมุกเดิมแล้วนะนะครับมันมันมันเป็นมุกเดิมแล้วนะครับเนาะก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์แล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับรักทุกคนนะครับ